อันนี้ก็คือไฮไลท์ ของที่นี่นะครับน้ำตกตาดกวางซี บริเวณนี้ก็จะเป็น แม่น้ำคาน ที่จะไหลไปบรรจบกับแม่น้ำโขง ฝั่งทางนู้นนะครับอันนี้เป็นแม่น้ำคาน แล้วเดี๋ยวสุดข้างหน้าน่าจะเป็นจุดที่เขา เรียกกันว่าแม่น้ำสองสี ที่หลายๆคนให้สมญานามว่าเป็น แม่น้ำสองสีก็คือแม่น้ำคานจะไปตัดกับแม่น้ำโขงนะทางนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราขี่ไปดูฮะ ครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราขี่เลาะแม่น้ำคานมานะฮะ จนมาบรรจบกับแม่น้ำโขงจุดนี้เขาเรียกว่าที่ เขานิยมเรียกกันว่าแม่น้ำสองสีนะท่านจะเห็นนะฮะ สีของแม่น้ำระหว่างแม่น้ำคานกับแม่น้ำโขง หรือแม่น้ำของนะฮะที่ชาวลาวเขาจะเรียกว่าแม่น้ำของ นะฮะจะเห็นสีที่แตกต่างกันชัดเจนนะฮะ ฝั่งนู้น อ่าสีนู้นจะเป็นแม่น้ำโขงใช่ไหมแล้วก็สีที่ใสขึ้นมาหน่อยจะเป็นแม่น้ำคาน จะเห็นความแตกต่างของสายน้ำอย่างชัดเจนมีสองสี ส่วนฝั่งทางนู้น ก็จะเป็นฝั่งทางเชียงแมน นะฝั่งทางเชียงแมนก็ยังเป็นสปป.ลาวนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ประเทศไทย ครับยังอยู่ในสปป.ลาวอยู่ ร้านประชานิยม เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เช้าเราจะจะมากินอีก ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านส้มตำเอื้อยเดือน ที่หลวงพระบาง ดูนะฮะ วันนี้ เราลองมาชิมดู ว่าจะอร่อย สมคำล่ำลือหรือเปล่าดูฮะดีขายดีไม่ดีก็มีส่งออนไลน์นะครับสั่งได้ อ๋อส่งส่งเครื่องบอก อ๋อ ลองดูอร่อยอ่ะลองชิมดูอร่อยครับ ส้มตำเอื้อยเดือน ดูว่า จะอร่อยจริงไหม จะถูกปากหรือเปล่า ชิมก่อนนะชิมส้มตำก่อน
ยาน้ำตาลที่ลำได้จะบอกให้เอาห้องบอกขาย ประเภทประเภทต่ำยังกระยาจะบอกให้ห้องเป็นยาขาย
อืม
ขายน้ำมัน
สุดยอดครับ เยี่ยม
มันบุกขายน้ำมันประเทศ
อร่อยจริงอร่อยจริง
งูเลยนะ งูเจ้าประเทศ
เดี๋ยวอีกคำหนึ่ง
ขึ้นเอง น้ำขึ้นไหน
อร่อยครับ ใครมาหลวงพระบางอย่าลืมแวะมาชิมนะครับ แถว ตลาดดารา ท่านผู้ชมตอนนี้เรา เอ่อมาอยู่ที่น้ำตกตาดกวางซีแล้วนะครับ เอ่อเดี๋ยว เรามาดูบรรยากาศรอบๆนอกฮะก็จะมีของที่ระลึก เอาไว้ให้ซื้อ ในแถวนี้นะครับเป็นของฝาก ก็จะเป็นพวกเสื้อนะฮะเป็นพวกเสื้อผ้าเป็น กระโปรงเป็นชุดอันนี้เป็นของฝาก ในแถบนี้ก็จะมีร้านอาหาร มีร้านอาหารไว้บริการมีทั้งปลาปิ้ง ไก่ปิ้ง นะ สำหรับใครที่หิวก็มาทานได้นะครับบริเวณนี้
น้ำดื่มจุดตกเด้อ
บริเวณนี้ก็จะเป็น ที่ขายอาหาร ไปเดี๋ยวเราไปดูไปไปซื้อตั๋วกัน ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นที่ขายตั๋ว นะ ซื้อเสร็จแล้วก็จะ มีรถบริการรถไฟฟ้าบริการไปที่หน้าน้ำตกอีกทีนะ ไปเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกัน สองคนคนเท่าไหร่ครับ เป็นห้าสิบเนาะ ตอนนี้ เราได้ตั๋วมาแล้ว เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกัน นี่คันนี้เลย เราไปคันนี้เลย เออเต็มแล้วมั้ง เต็มแล้วไป ไปนำกัน นี่เป็นรถไฟฟ้าที่จะพาเราไปน้ำตกนะครับ เราก็มาถึงแล้ว นะครับโอ้ เดี๋ยวเราเดินต่อไปอีกประมาณสามร้อยเมตรนะฮะ อ่าตรงนี้ก็จะมีของฝากเหมือนกัน อ่าเป็นเสื้อผ้าเป็นของฝากที่ระลึกน้ำตกตาดกวางซี อ่ามีให้เลือกซื้อเลือกชมกันเยอะมีทั้งของเด็กของผู้ใหญ่ อ่า ใครสนใจก็สามารถอุดหนุนกันได้นะฮะ ครับ ข้างบนนี่ก็ จะมี ร้านอาหารอยู่เหมือนกัน มีไว้บริการด้านบน ไม่ใช่ เดี๋ยวต้องไปซื้อปี้เข้าอีกนะฮะเพราะว่าไอ้เมื่อกี้มันแค่ น่าจะเป็นแค่ค่ารถ หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปดูอีกที ครับบนนี้ก็จะมีอาหารมีอาหารขาย มีหลายอย่าง เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปซื้อปี้ก่อน ครับ ทางเข้าจะมีมีให้เลือกสองทางนะ คือทางเข้าทางป่าที่เป็นธรรมชาติเดินกับธรรมชาติ กับอีกทางหนึ่งก็ จะเป็นถนนเป็นรถอย่างเงี้ยฮะที่รถสามารถวิ่งได้เราก็จะเดินบนถนนอย่างนี้ นะ เดี๋ยวเราเลือกไปทางธรรมชาติกันดีกว่า เนี่ยนี่เรา เดินทางธรรมชาติฮะเดิน กับพื้นดินฮะ ไปกับธรรมชาติ ครับก็จะมี บรรยากาศสองข้างทาง ก็เป็นธรรมชาติฮะ
โอ้ไหนว่าไม่เคยมา
มีต้นไม้ฮะ แล้วก็ที่นี่ป่าดงดิบสมบูรณ์มากครับดูนะฮะต้นไม้แต่ละต้น ยืนต้นสูงตระหง่านโอ้สวยงามมาก ธรรมชาติดิบๆเลยครับที่นี่ อ่าตรงนี้ก็จะมี อ่าน้องหมีอ่ะใครมาก็ สามารถมา อ่าให้อ่าช่วย ให้อาหารน้องหมีได้นะครับโดยการบริจาค อาหารน้องหมี เนี่ยนะครับ เป็นฟาร์มของน้องหมีนะ ก็มาทำบุญช่วย ค่าอาหารน้องหมีได้นะฮะ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นบ้านน้องหมี แล้วที่นี่ก็ จะมีของที่ระลึก ขายที่เป็นเกี่ยวกับน้องหมี นะ มีทั้งของเด็กของผู้ใหญ่ อันนี้โตเท่าไหร่ครับขอถามเนี่ย
ตรงนี้แค่ห้า
แสนห้าบอกอ๋อ ขอบใจขอบใจ อันอันของเด็กหน่อยนี่ก็คือกันเนาะ ขอบใจหลายขอบใจหลาย ครับก็ ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กก็ ราคาแสนห้าหมื่นกีบนะหรือ อ่าถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามร้อยสามร้อยนิดๆนะฮะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น เป็นกรงที่หมีอยู่ที่เขาใช้เลี้ยงน้องหมี ไปต่อครับ นะฮะ เป็น เป็นศูนย์อนุรักษ์ พันธุ์หมีนะครับ ไปครับเดินต่อ บรรยากาศทางธรรมชาตินะฮะก็จะเห็น ร่องทางน้ำไหลเป็นระยะระยะนะฮะ สวยๆ นะ เดินต่อครับ ต้นไม้ที่นี่โอ้อุดมสมบูรณ์มากครับเอ่อเป็นป่าดงดิบ ต้นไม้ยืนต้นที่สูงตระหง่านแต่ละต้นนะดูนะฮะ สูงมาก ธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ฮะยังอยู่ที่นี่ครับ ฮะ ระหว่างทางก็จะมี ทางน้ำไหลที่เป็นร่องทางน้ำไหลอยู่เป็นระยะระยะนะ ด่านแรกเลยด้านขวามือนะ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ สายน้ำตกสายทางน้ำตก ที่ตาดกวางสีครับจุดแรกที่เราเราเจอวันนี้นะครับที่เราเข้ามาแล้วเราพบวันนี้ ในโซนนี้น่าจะเล่นได้นะผมว่า โซนนี้น่าจะเล่นได้ โซนนี้ก็จะเล่นได้ นะ เเห็นเด็กเล่นอยู่สองคน ครับอันนี้ก็จะเป็นชั้นเล็กๆนะของน้ำตก น้ำตกวันนี้รู้สึกว่าจะใสนะครับใสมากใสมากในชั้นนี้ อันนี้เป็น ภาพเบื้องหน้านะฮะถ่ายตรง นะจะเห็นความสวยงามของน้ำตก สวยทีเดียวครับ สวยงามจริง น้ำนี่ใสเลยนะฮะเห็นไหมฮะ ใสมากครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นน้ำตกชั้นแรกนะครับที่เราได้ถ่ายไปสักครู่นะฮะ ก็น้ำค่อนข้างเยอะ แล้วก็แรง น่าจะเป็นเพราะว่าสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยมีฝนตกลงมา เท่ากับว่าปริมาณน้ำมันก็จะเพิ่มขึ้น ความสวยงาม เกินคำบรรยายจริงครับ แล้ววันนี้น้ำก็ใสนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าฝนตก สวยครับสวย ครับพามาดูบรรยากาศใกล้ๆนะฮะ โอ้ละอองไอน้ำนะฮะเห็นไหมฮะ ตัดกับแสงแดดโอ้โหเป็นภาพที่สวยงามมากครับ สวยงามจริงครับ น้ำใสมากครับ โอ้โห น่าตื่นตาตื่นใจมากครับ เอ่อมันประกอบกับช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะมีฝน ลงมาเท่ากับเป็นการเพิ่มปริมาณน้ำนะฮะมันก็เลยอาจจะทำให้ ปริมาณน้ำตกมากแล้วก็ สวยงามมากขึ้นนะครับก็จะเห็น นักท่องเที่ยวลงไปเล่นน้ำได้อยู่นะฮะบางโซนนี้แต่สำหรับท่านที่ว่ายน้ำไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่หรือไม่เป็นก็ไม่ควรลงเล่นนะฮะเพราะว่ากระแสน้ำก็ค่อนข้าง แรงนิดนึง อันนี้ก็เป็นน้ำตกลูกที่อยู่ด้านข้างนะฮะก็สวยงามไม่แพ้กัน เห็นไอน้ำไหมฮะ ไอของน้ำน้ำตก โอ้สวยจริงครับสวยจริง อันนี้ยังไม่ใช่ไฮไลท์นะครับเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ในชั้นต่อไป ผมเองก็ยังไม่เคยเห็นนะฮะ ตอนนี้ก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวตามไปดูครับ ไปครับเดี๋ยวเรา ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะมุมขวามือ แล้วเดี๋ยวลองดูว่า ความสวยงาม จะเทียบกับชั้นที่สองเราแล้วเป็นยังไง นะ โอ้โห ยิ่งขึ้นมาสูง ความสวยงามยิ่งเพิ่มขึ้นครับท่านผู้ชม โอ้ Amazing ครับ Amazing จริงครับ อืม อยากให้ผู้ชมมาดูด้วยตาตัวเองนะฮะว่า มันสวยงามขนาดไหนมองผ่านกล้องเนี่ยความรู้สึกมันจะไม่เหมือนกับการสัมผัส ด้วยตาเปล่าของเราเองกับการที่เรามายืนณจุดนี้นะครับ โอ้สำหรับผมนี่บอกอะไรว่า เป็นอะไรที่ประทับใจสุดๆกับความสวยงามณที่แห่งนี้นะครับตาดกวางซี เห็นไหมครับ โอ้ประทับใจจริงครับ เป็นไงครับชั้นที่สาม พามาดูชั้นที่สามกันฮะดูความสวยงาม ของน้ำตก อันนี้คือน้ำตกชั้นที่สามนะครับที่เราพาขึ้นมาชม ยิ่งขึ้นมายิ่งสวย โอ้โหเป็นภาพที่ประทับใจมากครับท่านผู้ชม ดูนะฮะ บริเวณตรงนี้ก็น่าจะสามารถเล่นน้ำได้นะฮะเห็นมีคนเล่นน้ำได้อยู่แต่สำหรับท่านที่ว่ายน้ำเป็นนะครับถ้าไม่เป็นก็อาจจะอันตรายนิดนึง เพราะนั้นถ้าจะลงเล่นก็ต้องระมัดระวัง ดูน้ำนะฮะใส ใสมากครับ ใสจริงๆ อ่าบริเวณนี้ก็ จะเป็นน้ำตกลูกนะฮะน้ำตก ที่เป็นอ่า เป็นสายที่แยกออกมาจากน้ำตกสายหลัก แต่ก็สวยไปอีกแบบฮะ ก็ งดงามไปอีกแบบหนึ่ง นะจะเป็นทางน้ำที่จะลงเข้าสู่ป่าธรรมชาติ ที่แยกออกมาจากน้ำตกสายหลักที่อยู่ด้านนู้นนะครับ ไปต่อครับ อันนี้ไม่ผิดหวังฮะที่เราเลือกเดินมาทางธรรมชาตินะฮะไม่ใช่ทางที่ อ่าเป็นทางที่เขาลาด ยาง ขึ้นไปถ้าเดินไปทางโน้นอาจจะเป็นป่าแต่ อาจจะไม่ได้สัมผัส บรรยากาศไปทีละขั้นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม สิ่งสวยงามกำลังรอเราอยู่ ความวิเศษความพิเศษของน้ำตกที่นี่ท่านผู้ชมลองดูแล้ว อ่า ลองให้คะแนนดูนะฮะว่า ความสวยงามเนี่ยมันน่าจะอยู่ในระดับไหน โอ้สำหรับผมเนี่ยภาพที่เห็น คือ Amazing ครับ บอกได้เลยว่า Amazing มาก สวยไหมครับท่านผู้ชม โอ้โหเป็นอะไรที่เกินคำบรรยายจริงครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะฮะ สวยจริงครับ ไปครับไปต่อหลังจากเราเก็บภาพในชั้นนี้นะฮะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไป จุดไฮไลท์ของตาดกวางซีกันครับ ครับท่านผู้ชม อันนี้เป็น น้ำตกเบื้องล่างที่จะเป็นที่จะตกมาจากน้ำตกไฮไลท์ของเรานะครับ ตอนนี้สายตาผมเห็นแล้วครับโอ้โห เป็นอะไรที่ Amazing ครับ แต่ผมยังไม่ได้ให้ดูนะฮะ ผมจะให้ดูทางที่น้ำตก ไหลเป็นสายเพื่อที่จะไปถึงจุดที่สองที่สามที่เราผ่านมาที่สวยที่สุดอยู่ซ้ายมือผมครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวดูไปด้วยกันครับ เป็นภาพไกลๆนะฮะมุมสูงนะครับเห็นไหมฮะ โอ้โห บอกได้คำเดียวว่า Amazing ครับ อันนี้ผมถ่ายจากมุมไกลนะฮะยังไม่ได้เข้าไปใกล้ๆนะจะเห็นว่านักท่องเที่ยวก็เดินขึ้นไปถ่ายรูปเก็บภาพความประทับใจอยู่บนสะพานเห็นไหมฮะถ้าตรงนั้นนะผมผมเดาได้เลยว่า ทุกคนน่าจะเปียก นะเพราะว่า มันจะมีไอของละอองน้ำที่ตกลงมานะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมสวยไหมฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินอ่าด้านล่างก่อนแล้วกันครับ นะโอ้โห ท่านผู้ชม ละอองมาถึงนี่เลยครับ เพราะฉะนั้น คนที่อยู่บนสะพานเนี่ยไม่ต้องบอกเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห สวยไหมครับ มันอาจจะมืดๆหน่อยนะครับเนื่องจากว่าละอองของน้ำตกนะฮะ ครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือไฮไลท์ ของที่นี่นะครับน้ำตกตาดกวางซี โหวันนี้เป็นภาพที่งดงามมากนะครับปริมาณน้ำก็ไม่มากไม่น้อยกำลังพอดีนะฮะทำให้น้ำตกเนี่ย สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ จะเห็นว่าสายน้ำเนี่ย จะใสมากนะฮะใสจริงครับ ค่อนข้างใสนะฮะไม่ขุ่นนะครับไม่เหมือนช่วงที่มีมรสุมเข้าประเทศสปป.ลาวอะฮะช่วงนั้นเป็นน้ำป่าก็ทำให้สีของน้ำตก อ่าจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่วันนี้เราถือว่าเราโชคดีฮะ ที่อ่า ได้มาเจอภาพบรรยากาศ สวยๆแบบนี้นะ ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะมันจะมีละอองน้ำอยู่ตรงนี้เปียกนะครับเห็นไหม จะมีละอองน้ำ อยู่ตรงนี้เปียกหมดเลยครับกล้องเครื่องเปียกหมด เดี๋ยวผมคงไม่ได้เดินไปตรงนู้นนะครับเพราะว่าตรงเนี้ย ตรงทางด้านนู้นน่ะ รู้สึกว่าละอองน้ำเนี่ยมันจะเยอะมากนะฮะท่านผู้ชมดูจาก จากกล้องนะฮะจะมีละอองน้ำเนี่ย ผ่านแสงแดดมาเห็นไหมฮะเห็นเป็นควันๆไหมครับ ถ้าเดินไปตรงนู้นเนี่ยเปียกแน่ๆฮะเห็นไหมฮะ เห็นสะพานไหมครับเปียกแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตอยู่แค่ตรงนี้แล้วกัน